จริงวันนี้ต้องบอกว่าคือรอบที่แล้วอ่ะอาจจะไม่ใช่นักร้องอาชีพขนาดนี้ครับแต่รอบนี้เนี่ยมาสองคนก็คือร้องดีทั้งคู่เลย
สวัสดีครับ ผมชื่อนายอนุวัฒน์ธีรกุลเพิ่มพงศ์นะครับ ชื่อเล่นชื่อตือนะครับ อายุ ยี่สิบแปด ปี ตอนนี้ทำงานอยู่ที่บริษัทไทยแอร์เอเชียนะครับ เป็น พนักงานภาคพื้นดินอยู่ในแผนกติดตามสัมภาระครับ
รู้ฉันรู้ยังไงก็คงไม่ต่าง รู้ฉันรู้ยังไงเธอก็เลือกเขา
ถ้าเริ่มร้องเพลงที่แบบว่าจริงจังเริ่มแบบ เดินเข้าแบบเวทีประกวดหรืออะไรเงี้ยครับ ช่วงประมาณม สี่ครับ ผมเล่นดนตรีกลางคืนนะครับ ก็ทุกครั้งที่เล่นก็ต้องมีเพลงอะตอมครับ ผมเล่นได้กับเกือบทุกเพลงเลยที่เป็นของอะตอมที่ ที่คนชอบฟังครับ
แต่ฉันรัก รักเธอไปแล้วทั้งใจ รู้ฉันรู้ว่าเธอต้องไป
นักร้องโดยปกติทั่วไปอ่ะเขาจะมีแบบเล่นเสียงกว้างใช่ไหมแต่ว่าอะตอมเหมือนแบบเขาจะร้องอยู่แค่ตรง ลอยเสียงมันจะลอยอยู่แค่ประมาณนี้ครับซึ่งมันน่าสนใจมากแล้วมันเป็นวิธีการที่ร้องยาก
และอยากจะขอร้องเธออีกครั้งโปรดรักฉันรักฉันเถิดนะ จะไม่ทำให้เธอเสียใจ รู้ฉันสู้เขาไม่ไหวเทียบกับใครที่เธอมี
ถามว่ามั่นใจไหมก็ ทำเต็มที่ที่ตัวเอง ที่ตัวเองทำก็คิดเหมือนกันว่า อุ้ยแล้วผมต้องร้องเพลงกับอะตอมเนาะ ตื่นเต้นมากครับตื่นเต้นมากๆที่แค่คิดก็ ตื่นเต้นแล้วครับ
เดี๋ยวคุณต้องชนะก่อนนะ
ใช่ครับแต่แต่แค่คิดไงครับอันนี้แค่คิดไงครับ
ผมบอกเลยว่าเทปนี้เด็ดทั้งคู่ครับทั้งสองคนที่มาแข่งกันของผมคือผมนี่นั่งฟังด้วยความชื่นชมนะผมว่ากรรมการทุกคนก็รู้สึกเหมือนกัน
หรือเธอมีเหตุผลอะไรสักอย่าง ที่ทำให้เธอไม่คิดจะอยู่กับฉัน
ผมก็เซ่ธนวัฒน์ครับ ตอนนี้อายุ ยี่สิบสาม ปีครับ อ่าเป็นคนจังหวัดตราดครับ แต่ปัจจุบันมาเรียนที่กรุงเทพมหานครครับ ตั้งแต่จำได้ประมาณสักหกขวบครับ ตอนนั้นชอบร้องเพลงมากครับ อ่าคุณตาคุณยายเปิดเพลงแหล่ของพ่อทศพลหิมพานต์ใส่หูตั้งแต่เด็กครับ พอมาจำความได้อีกทีสักประมาณป สาม นะครับ ก็คือร้องเพลงของพี่เสกโลโซไปแล้วครับ จากนั้นก็เริ่มอ่าเดินทางประกวดมาเรื่อยๆอ่าเล่นตามงานไปเรื่อยๆครับ ก็จนมาเรียนต่อเอกขับร้องโดยตรงที่บ้านสมเด็จเลยครับ
แต่รักฉันรักฉันเถิดนะ จะไม่ทำให้เธอเสียใจ รู้ฉันสู้เขาไม่ไหว เทียบกับใครที่เธ
คือผมเนี่ยชอบพี่อะตอมตั้งแต่ที่เขาปล่อยซิงเกิลแรกออกมาเลยครับ เป็นเพลงพีทเนี่ยแหละครับ คือผมแบบฟังแล้วแบบโอ้โหนักร้องคนนี้แบบเจ๋งมากครับ แล้วก็มีโอกาสที่ได้ไปอ่าเกาะขอบเวทีตอนที่พี่เขาเล่นคอนเสิร์ตที่มหาวิทยาลัยเลยครับ พี่เขาเป็นคนที่หล่อเฟี้ยวแล้วก็เท่มากๆครับอุ้ยเพลงของพี่อะตอมเนี่ยผมได้เกือบทุกเพลงเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเพลงพีททางของฝุ่น Good Morning Teacher อ่าหรือว่าจะเป็นอ่าเพลงอ้าวที่ดังๆก็คือได้หมดเลยครับ
โปรดรักฉันรักฉันเถอะนะ จะไม่ทำให้เธอเสียใจ รู้ฉันสู้เขาไม่ไหว เทียบกับใครที่เธอมีแต่
คือการที่จะร้องเป็นเงาเสียงพี่อะตอมได้ครับ ก็คืออย่างแรกเลยคือต้องฟังเยอะๆครับ แล้วดูว่าพี่เขาใช้เสียงประมาณไหนครับ ร้องช่องไหนอะไรยังไงเงี้ยครับ ก็พยายามทำให้อ่าร้องออกมาที่ช่องเดียวกับพี่เขา พี่อะตอมเป็นหนึ่งในศิลปินที่ก็ชอบมากนะครับ แล้วก็อ่าอยากจะมีโอกาสได้เจอสักครั้งหนึ่งก็เลยลองสมัครมาดู ผมต้องไปยืนร้องเพลงข้างๆพี่เขาครับ เป็นสิ่งที่ผมคาดหวังที่จะเกิดขึ้นในวันนี้ครับผม
แต่เลือกฉันเลือกฉันได้ไหม ฉันจะดูแลเธอให้ดี
จริงๆทั้งสองคนเนี่ยจริงๆจุดแข็งจุดอ่อนเนี่ยอาจจะต่างกันแค่สไตล์เฉพาะตัวของตัวเองมากกว่า ก็จะมีคนที่ แข็งแรงแล้วก็เรียกว่าเนื้อเสียงค่อนข้างแน่นกับอีกคนหนึ่งที่จะอ่อนช้อยลงมาหน่อย ก็จะใช้ลมเยอะ แล้วก็ลีลาการร้องเนี่ย เรียกว่าเทคนิคที่เขาใช้ค่อนข้างแพรวๆเหมือนกันครับ วันนี้ก็รักพี่เสียดายน้องครับเดี๋ยวลองดูกัน
ยังมีแค่เธอ But I do ba ba da ba no no but I do ba da ba ba yeah ชะดาดาชูดชะดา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 ชะชะดาดาดาชะชะ Oh.